สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่อง อากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิที่ลดลงครับ มีผลกระทบต่อสระว่ายน้ำระบบเกลืออย่างไร พร้อมทั้งวิธีการดูแลระบบสระว่ายน้ำในช่วงที่อากาศเย็นแบบนี้ครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะครับ ผมปรีชาและทีมงานWinWinPoolมีอัปเดต ข้อมูลความรู้สินค้าโปรโมชั่นต่างๆ เกือบทุกวันครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องอากาศที่เย็นอุณหภูมิที่ลดลงในช่วงนี้ครับ มีผลกระทบต่อ สระว่ายน้ำและการดูแลยังไง อากาศที่เย็นลงครับ ถ้าอุณหภูมิในน้ำนะครับต่ำกว่า 20 องศานะครับ ไม่แนะนำให้เล่นน้ำในสระว่ายน้ำนะครับ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับ ไม่สบายได้นะครับ ถ้าจะเล่นได้นะครับ ต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาก็คือตัว heat pump หรือตัวเครื่องทำน้ำอุ่นสระว่ายน้ำครับ เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ WinWinPool Shop ครับ มีหมวดที่เป็นหมวด heat pump นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ หลายกิโลวัตต์ให้เลือกนะครับ เลือกตามขนาดสระนะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกอย่าลืมติดต่อทีมงาน WinWinPool การดูแลนะครับ ผลกระทบต่างๆที่เกิดในช่วงนี้นะครับ ถ้าอากาศเย็นลงนะครับ ข้อที่1เลย ผลกระทบในเรื่องของคลอรีน สารระบบเกลือก็นะครับ ตัวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคก็คือคลอรีนนะครับ คลอรีนนะครับมีผลกระทบยังไง การแตกตัวทำให้เกิดเป็นคลอรีนได้เนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้ช้าลง หรือกำลังการผลิตเท่าเดิมนะครับ ตั้ง ที่เครื่องผลิตเนี่ยเท่าเดิม การผลิตคลอรีนได้ก็จะน้อยลงครับ การแตกตัว ช้าลงนั่นเองครับ ในส่วนของการระเหยคลอรีนเมื่อผลิตในน้ำได้แล้วนะครับ อยู่ในน้ำได้สั้นหรือยาว ก็เป็นข่าวดีครับว่าในช่วงที่อากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิต่ำกว่า 25 องศานั้น การระเหยของคลอรีนระเหยได้ ช้ากว่าปกติ หมายความว่าถ้ามันผลิตได้แล้วมันจะอยู่ได้นานนะครับ นี่คือข้อดี ตัวถัดมาก็คือ ค่าเกลือนะครับในเรื่องของเกลือ การแตกตัวของเกลือที่อยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นกว่าปกติ ก็ไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากครับ แต่ว่ามีมุมที่ให้อธิบายได้เล็กๆก็คือ เมื่อสภาวะที่อากาศมันหนาวเย็นนะครับ ตัวโมเลกุลของน้ำเนี่ยพลังงานจลน์มันจะลดลงนะครับ หมายความว่าการเคลื่อนที่ movement ของน้ำเนี่ยก็จะช้าลง ทำให้การแตกตัวการกระทบของโมเลกุลของเกลือเนี่ยมีการกระทบได้น้อยลง หมายความว่าการแตกตัวก็จะเกิดขึ้นได้ช้าลงนิดนึงครับ แต่ไม่มีผลมากมายนัก ก็คือเติมเกลือเท่าเดิมนะครับ การละลายก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการแตกตัวเป็นคลอรีนนั้นมันอาจจะช้ากว่าปกติเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนถัดมาครับ ในส่วนของตะไคร่น้ำนะครับ มีโอกาสเกิดตะไคร่น้ำได้มากขึ้นหรือลดลง ข้อนี้คือข่าวดีครับ ตะไคร่น้ำนะครับ จะเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ 25 องศาขึ้นไป ถ้าช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับต่ำกว่า 25 องศาลงมาเนี่ยตะไคร่น้ำเกิดขึ้นได้ยากมากกว่านะครับนั่นคือข้อดีนะครับถัดมาเป็นข้อที่เกี่ยวกับการตกตะกอนนะครับการตกตะกอนถ้าอุณหภูมิลดลงอากาศเย็นตกตะกอนได้ดีในกว่าในช่วงที่อุณหภูมิ 25 องศาขึ้นไปนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องการตกตะกอนนะครับ ข้อถัดมาครับในเรื่องของเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆมันเติบโตได้ดีไหมหรือเติบโตได้ช้าลง ตัวนี้ก็เป็นข่าวดีเช่นเดียวกันครับพวกแบคทีเรียต่างๆถ้าอากาศเย็นๆนั้นเติบโตได้ช้ากว่าอุณหภูมิ 25 องศาขึ้นไปนะครับนะสำหรับในสระว่ายน้ำก็เป็นข่าวดีในเรื่องของการดูแลนะครับพอเปิดค่าคลอรีนมันแตกตัวได้ช้านะครับการดูแลเครื่องเนี่ย เราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องเปิดกำลังการผลิตของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือเนี่ยเพิ่มใน volume ที่สูงมากขึ้นนะครับสมมุติเคยปรับอยู่ที่ 50-60% ก็ปรับขึ้นไปเยอะๆได้นะครับหรือไม่ก็ต้องเพิ่มระยะเวลาการทำงานของเครื่องให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้น้ำมีการ movement เพื่อให้เซลล์ของเกลือนะครับโมเลกุลของเกลือได้มีการ movement เคลื่อนไหวมีการแตกตัวนะครับรวมถึงการผลิตคลอรีนที่มีเวลาที่มากขึ้นก็จะได้คลอรีนมากขึ้นเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยากมากเกินไปนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะฤดูไหนอากาศเป็นยังไงครับ ต้องมีเคมีสามัญประจำบ้านต้องมีตลอดเวลานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ระบบเกลือก็คือต้องมีเกลือติดบ้านไว้นะครับเคมีตัวตกตะกอนนะครับปรับน้ำใสต้องมีเคมีกำจัดตะไคร่ถึงแม้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยก็ควรจะมีติดบ้านไว้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเครื่องผลิตโคลีนจากเกลือเนี่ยมัน ปรับไปที่แม็กซิมัมแล้วหรือเพิ่มระยะเวลายาวนานแล้ว ก็กลัวที่จะเปลืองค่าไฟมากเกินไปเรามีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้การดูแลสระว่ายน้ำนั้นให้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเราใช้ตัวช็อคคลอรีนนะครับที่ละลายเร็วก็จะทำให้ค่าคลอรีนในสระว่ายน้ำเพิ่มมากขึ้นได้อย่างรวดเร็วกว่าคลอรีนที่เป็นแบบ long lasting อันนี้คือเคล็ดลับดีที่นำมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะลงเล่นสระว่ายน้ำในช่วงอากาศที่เย็นๆวัดอุณหภูมิดูนิดนึงครับอุณหภูมิในสระว่ายน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ปกติก็จะเย็นกว่าอุณหภูมิที่อยู่บนบกแน่นอนนะครับสมมุติว่าอุณหภูมิข้างบนนะครับ25 องศาในสระว่ายน้ำจะต่ำกว่านั้นแน่นอนเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ อยากรู้นะครับอะไรเพิ่มเติมถ้ายังไม่เข้าใจก็ติดต่อทีมงาน WinwinPool มาได้ทุกช่องทาง ช่องทางที่เร็วที่สุดคือช่องทางที่เป็น Line นะครับติดต่อทาง Line นะครับแอดมีแอดด้วยนะครับ @winwinpool นะครับก็จะรวดเร็วที่สุดนะครับวันนี้ผมพิชาจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ